เล่าให้ฟังหลังขับสัปดาห์นี้เรามาพูดคุยกันถึงเรื่องราวของรถยนต์สองคันนี้ครับ เอ็ม จี สี่ นะครับแต่ว่าเราจะมาเน้นกันที่ เอ็ม จี สี่ หรือว่า เอ็ม จี โฟร์ X-Power คันนี้ วันนี้เอามาจอดเทียบกันให้เห็นเท่านั้นเอง ติดตามชมครับ ท่านผู้ชมครับ นี่คือรถยนต์ เอ็ม จี สี่ หรือว่า เอ็ม จี โฟร์ X-Power นะครับ ผมเคยมาคุยกับท่านผู้ชมไปครั้งหนึ่งแล้วเกี่ยวกับรถยนต์ เอ็ม จี สี่ หรือว่า เอ็ม จี โฟร์ คันนี้เป็น X-Power ต่างกันเยอะครับ ต่างกันทั้งแรงม้าต่างกันทั้งระบบขับเคลื่อนอะไรเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน แต่ว่าสัดส่วนเท่ากัน ตัวรถยาวทั้งคัน สี่พันสองร้อยแปดสิบเจ็ด มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหก มิลลิเมตร ส่วนสูง หนึ่งพันห้าร้อยสิบหก มิลลิเมตร แล้วก็ความยาวของฐานล้อก็ สองพันเจ็ดร้อยห้า มิลลิเมตร อันนี้เป็นสัดส่วนที่เท่ากันนะครับ ทีนี้ก็มาว่าถึงมอเตอร์ เอ็ม จี โฟร์ X-Power หรือว่า เอ็ม จี สี่ X-Power คันนี้เป็นรถยนต์ที่ใช้มอเตอร์คู่ครับ พอเป็นมอเตอร์คู่ก็แน่นอนละเป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ all wheel drive มอเตอร์ตัวหน้านั้น สองร้อยสี่ แรงม้า สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร มอเตอร์ตัวหลังนั้น สองร้อยสามสิบเอ็ด แรงม้า สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร รวมๆแล้วก็ สี่ร้อยสามสิบห้า แรงม้า หกร้อย นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็ขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ all wheel drive อย่างที่ว่านะครับ แบตเตอรี่นั้นเป็นลิเธียมไอออนขนาด หกสิบสี่ กิโลวัตต์ชั่วโมง ระบายความร้อนในแบบ Liquid Cool System นะครับ คือใช้ของเหลวเป็นตัวระบายความร้อนทำให้ควบคุมความร้อนในแบตเตอรี่ได้ดีทำงานได้เสถียรได้มั่นคงมากขึ้น อัตราเร่งเขาบอกว่าจากจอดหยุดนิ่งอยู่กับที่ไปจนถึง ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง พูดง่ายๆคือศูนย์ถึงร้อยน่ะใช้เวลาเพียงแค่ สามจุดแปด วินาทีเท่านั้นเอง แล้วก็อัตราเร่งแซงครับจาก แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้เวลา สองจุดแปด วินาที เร่งแซงเร็วปลอดภัยมากขึ้น ความเร็วสูงสุดที่ทำได้หรือว่า top speed อยู่ที่ สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่สำคัญครับคือเรื่องของระยะเบรกแม่รถอื่นๆขับมาเยอะไม่มีใครบอกสักที มีเจ้าตัว เอ็ม จี สี่ หรือ เอ็ม จี โฟร์ X-Power นี่แหละครับที่บอกว่าถ้าขับด้วยความเร็ว ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วเบรกจึ๊กจนกระทั่งหยุดนิ่งอยู่กับที่ ใช้ระยะทาง สามสิบสามจุดเก้า เมตร ตีซะว่า สามสิบสี่ เมตร สั้นดีครับนะครับจากความเร็วหนึ่งร้อยนะครับ การชาร์จแบตเตอรี่เต็มหนึ่งครั้งเนี่ย วิ่งได้ สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตร หน่วยการวัดแบบ เอ็น อี ดี ซี นะครับช่วงล่างด้านหน้าเป็นอิสระ MacPherson Strut ช่วงล่างด้านหลังเป็นอิสระ ไฟว์ Link ระบบเบรกเป็นดิสเบรกสี่ล้อแล้วที่เขาบอกว่าเบรกได้ดีจากร้อยจนหยุดนิ่ง สามสิบสามจุดเก้า เมตรเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาเพิ่มขนาดของจานเบรกขึ้นมาจานเบรกคู่หน้า สามร้อยสี่สิบห้า มิล จานเบรกคู่หลังสามร้อยสี่สิบมิลแล้วนอกเหนือจากนั้นนะครับนอกจากเพิ่มขนาดและความหนาเขาก็เพิ่มด้วยนะครับในเรื่องของระบบการขับขี่ที่เลือกได้ห้ารูปแบบก็คือ Eco Normal Sport Custom แล้วก็ Snow หรือว่าหิมะนะครับ ส่วนระบบการชาร์จกลับหรือว่า KERS ที่เรียกกันนะครับ Kinetic Energy Recover System นะครับก็ปรับได้สี่ระดับเช่นเดียวกันครับก็คือต่ำกลางสูงแล้วก็ Adaptive แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนหกสิบสี่กิโลวัตต์ชั่วโมงตัวนี้เนี่ย เออรองรับการชาร์จแบบ เอ ซี สิบเอ็ด กิโลวัตต์ ถ้าไฟหมดเลยแล้วก็ชาร์จมาจนเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็ใช้เวลาหกชั่วโมงครึ่ง แต่ถ้าเป็นชาร์จกระแสตรงเป็น ดี ซี รองรับถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์ ชาร์จขึ้นมาก็ใช้เวลา ยี่สิบหก นาทีเท่านั้นเองถือว่า ใช้เวลาชาร์จค่อนข้างรวดเร็วนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวต่างๆนะครับ จอตรงกลางนี่เป็นจอมาตรวัดนี่ขนาดเจ็ดนิ้วจอตรงกลางด้านนี้เลยก็เป็นจอขนาดใหญ่อ่านง่ายแล้วก็ใช้ระบบสัมผัสนะครับสั่งการอะไรต่อมีอะไรได้ที่นี่ต่ำลงมาก็เป็นที่ชาร์จแบบไร้สาย wireless charger ต่ำลงมาก็เป็น จะเรียกถ้าเป็นรถธรรมดาก็บอกเป็นสวิตช์เกียร์นะครับอันนี้ก็คงต้องเรียกว่าสวิตช์ขับเคลื่อนเดินหน้าถอยหลังตรงกลางจอดเท่านั้นเองเบาะนั่งเป็นหนังสังเคราะห์นะครับข้างในเป็นโทนสีดำพวงมาลัยก็เป็นแบบ ไม่ใช่ D shape นะครับเป็นแบบป้านบนป้านล่างเลยล่ะทำให้ดูเก๋ไก๋ ให้ความรู้สึกสปอร์ตหน่อย ทุกอย่างก็บังคับกันได้ที่พวงมาลัยนี่นะครับการออกแบบ ออพอเป็นรถแบบนี้เป็นรถ electric เป็นรถไฟฟ้านี่ฝากระโปรงหน้าเทลาดลงไปได้ทำให้ทัศนวิสัยมองได้ดีขึ้นโล่งขึ้น แล้วก็ระยะของห้องเครื่องมันไม่มี ก็ทำให้ เบียด ภายในออกไปได้มาก ที่วางเท้าพื้นที่วางเท้าหรือที่เรียกกันว่า legroom นั้นก็เลยลึกเข้าไปเหยียดขาได้สบาย ตรงคอนโซลกลางนี่ก็ปาดเว้ามาเป็นที่วางแก้ววางขวดน้ำวางของมีฝาปิด ด้านหลังก็พนักพิงเบาะหลังพับได้ หกสิบ สี่สิบ เลือกใช้งานได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวคร่าวๆครับจริงๆรถสมัยนี้มีเยอะแยะทีเดียวมีระบบเบรกแบบ เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ Brake Assist นะครับมีระบบ Hill Start Assist ช่วยในการขึ้นเนินมีระบบ เอ่อ traction มีระบบช่วยการทรงตัวเยอะแยะไปหมด ขับเนี่ย ต้องบอกว่าการทรงตัวในทางโค้ง เอาอยู่แล้วก็นิ่งดีมาก อาจจะเป็นเพราะการกระจายน้ำหนักหน้าหลังเขากระจายน้ำหนักแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ ทำให้ไม่เกิดการเหวี่ยงไปที่หน้าหรือหลังอย่างเดียวอีกอย่างหนึ่งเขาออกแบบมาเป็นแบบ low gravity คือจุดศูนย์ถ่วงต่ำพอบวกกับการกระจายน้ำหนัก ห้าสิบ ห้าสิบ เนี่ยมันทำให้การทรงตัวมันนิ่งมากขึ้น ในสมุดคู่มือบอกว่ามีการปรับความหนืดของ shock absorber ด้วยนะครับ ประมาณสักร้อยละสามสิบคือพูดง่ายๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ว่างั้นเถอะนะครับ อันนี้ก็ผมไม่สามารถวัดได้ว่าเท่าไหร่แต่รู้ได้เลยครับถึงความเปลี่ยนแปลง จากการขับนะครับ shock absorber หนืด firm แน่นขึ้นนะทำให้ขับได้สนุกมากขึ้น ทำให้ขับแล้วได้อารมณ์มากขึ้น เสียงภายนอกนี่ถูกกันเอาไว้ได้ดีครับมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านมาเนี่ยไม่มีเสียงเข้ามาเลย นะครับ ถ้าไม่เห็นเงาแวบๆจากกระจกนี่รับรองได้ไม่มีนะครับในเรื่องของระบบการเตือนนะครับ Lane Change Warning ต่างๆเรื่องการเตือนการเปิดประตูมีรถด้านหลังมาจะเฉี่ยวชน เรื่องระบบช่วยเบรกต่างๆใส่มาครบถ้วนขับง่ายขึ้นเยอะ ผมขับในเมืองสบายๆครับนะครับอย่างที่บอกระบบเยอะรถมาใกล้ๆมีการเตือน อัตราเร่งดีแอร์เย็นฉ่ำ เร่งปรุดไปเลย มีกล้องรอบคันคอยช่วย ขับออกบนไฮเวย์ก็ดีครับอย่างที่บอกครับการกระจายน้ำหนักดีการขับเคลื่อนสี่ล้อเข้ามาช่วยจุดศูนย์ถ่วงต่ำทุกอย่างเข้ามาบวกกันผสมผสาน ทำให้ขับได้สนุกมากขึ้น ผมเองนานๆสักทีครับที่จะขับรถแล้วสนุกขาดอย่างเดียวแล้วผมพูดจริงๆนะ ขาดอารมณ์จากเสียงท่อไอเสียเท่านั้นเองนะแหมมีเสียงปลอมซะหน่อย perfect สมบูรณ์แต่ว่าขนาดนี้ก็เอาละครับนะครับเทียบกับสนนราคาก็ถือว่ารับได้ก็แล้วกันครับ เอ็ม จี สี่ หรือว่า MG โฟร์ X-Power คันนี้นะครับ ถ้าเทียบกับเจ้าตัวที่เราเคยคุยกันไปแล้วคือ เอ็ม จี สี่ หรือว่า เอ็ม จี โฟร์ สนนราคาต่างกันพอสมควรเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน ตอนนี้มาพูดถึงตัวนี้ก่อนครับ เอ็ม จี สี่ หรือ MG โฟร์ XPower คันนี้ ตัวนี้เนี่ยสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปมีมากมาย แต่ว่าสิ่งที่เขามาก็คือเรื่องของการรับประกันตัวรถ สี่ ปี ส่วนระบบแบตเตอรี่นั้นเนี่ย แปด ปีหรือว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตรแบตเตอรี่เขานั้นอยู่ในระดับ ไอ พี หกเจ็ด ที่เขาบอกกันว่าช่วยป้องกันเรื่องการกระแทกเรื่องการลงน้ำอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ถือว่าอยู่ในระดับมาตรฐานสูงทีเดียวสำหรับเรื่องของการป้องกันตัวแบตเตอรี่ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงก็คือจากเจ้าตัวนี้ มอเตอร์เดียวมาเป็นมอเตอร์คู่ จากขับเคลื่อนสองล้อมาเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ แรงม้าจาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าเป็น สี่ร้อยสามสิบห้า แรงม้า แรงบิดคันนี้ สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรมาเป็น หกร้อย นิวตันเมตร ขึ้นกันมากว่าครึ่ง แล้วเจ้าตัวนี้พอแรงม้าแรงบิดเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับผ้าเบรกก็ทั้งใหญ่ขึ้น หนาขึ้น ปรับความหนืดของช็อคแอบซอฟเบอร์ขึ้น สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ กระจังหน้านั้นเขาบอกว่าเป็นแบบ Active นะครับ ช่วยระบายความร้อนด้านใต้ที่เข้าไป คือเดี๋ยวท่านอาจจะนึกว่าไม่มีเครื่องยนต์ช่วยระบายความร้อน ก็ช่วยระบายความร้อนในเรื่องของแบตเตอรี่ไปได้นะครับแล้วเจ้าตัวนี้เนี่ยมีระบบ วี ทู แอล คือ Vehicle to Load เอาไฟจากรถเนี่ยออกมาใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ สองพันสองร้อย วัตต์นะครับ อันนี้เป็นเรื่องราวของเจ้าตัว MG โฟร์ X-Power คันนี้ ผมเพียงแต่เอา MG โฟร์ เข้ามาเทียบให้เห็นเห็นกันเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็จะเห็นว่ารูปร่างหน้าตาก็ยังคล้ายคลึงกันนะครับ ตัวนี้เป็นสีออกสีด้านตัวนี้ออกสีสดใสหน่อย มาว่ากันถึงว่าถ้าจะซื้อซื้อตัวไหนดีกว่า เอากันชัดๆเลยนะครับ ไม่ต้องมากักกัน ถ้าไม่ติดขัดเรื่องงบประมาณ พูดกันตรงๆ ผมเลือกตัวนี้ครับ MG โฟร์ X-Power ได้ขับเคลื่อนสี่ล้อ ได้แรงม้าขึ้นมาเยอะ ได้ระบบเบรก คือไม่ใช่ได้แต่กำลังนะครับ ได้ระบบเบรกที่ปรับขึ้นมา มีทั้งผ้าเบรกใหญ่ขึ้น หนาขึ้น ระยะเบรกสั้นลง ได้มาครบๆ ได้ยางเป็นขอบ สิบแปด นิ้ว ถ้าไม่ติดขัดเรื่องงบประมาณ ถ้าเป็นผม เป็นเงินผม ตัวนี้แน่นอนครับ MG โฟร์ X-Power ครับ